เจสซี่ โรดริเกซ แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBC ชาวอเมริกัน คู่ชกของพี่แหลมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะขึ้นชกกับทางโรมันกอนซาเลสเลย โดยที่ทางเจสซี่ โรดริเกซเขาได้เปรียบเทียบว่า เรื่องนี้ก็เหมือนกับการที่เขาจะต้องขึ้นชกกับโจชัวฟังโกแชมป์โลกปกติรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ WBA ซึ่งเป็นพี่ชายของเขานั่นแหละ เพราะว่าทางเจสซี่ โรดริเกซก็ให้ความนับถือทางโรมันกอนซาเลสประหนึ่งเป็นพี่ชายคนหนึ่งของเขาด้วยเช่นกัน เว้นจะไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกันได้จริงๆ ตามวิถีของมวยเท่านั้น สำหรับทางโรดริเกซนั้น ก็กำลังจะมีโปรแกรมขึ้นป้องกันตำแหน่งหนแรก กับพี่แหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกเส้นนี้2สมัยชาวไทย ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ที่เมืองซานอันโตนิโอ ส่วนทางโรมันกอนซาเรสนั้น ปัจจุบันเขามีดีกรีเป็นแชมป์ซูเปอร์ฟลายเวท WBC Diamond คนปัจจุบัน และล่าสุดนั้น เขาได้แจ้งไปทาง Golden Boy Promotion ว่าเขาอยากที่จะชกกับเอสตราด้าให้เร็วที่สุด ก่อนจะมีข่าวออกมาว่า อาจจะมีขึ้นในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นั่นเอง